สวัสดีค่ะ จูนะคะ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุสงวนไทยสระบุรีสาขาเฉลิมพระเกียรตินะคะ วันนี้จูจะมารีวิวรถตัว Space Cab S โฉมใหม่ของเราก็คือตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองเอาละค่ะ วันนี้จะพามาดูโฉมหน้าตัวใหม่ของเรานะคะ ก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็คือไฟหน้านะคะ ไฟหรือไฟตารถนั่นเอง จะโฉบเฉี่ยวเรียวเล็กยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะมาคู่กับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตัวโฉมหน้าจะเป็นตัวใหม่ เท่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้มาดูภายในนะคะ คอนโซลของเราก็จะเป็นสีดำล้วนนะคะ มีเสียงตอบรับหรือเป็นคำถามมากกว่านะคะ ถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าตัว Space Cab ของเราหรือตัว cab ของเราเนี่ยมันจะแคบจริงอย่างที่ถามมาหรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีพรีเซนเตอร์นะคะอาเชิญพรีเซนเตอร์ค่ะอ่าวันนี้เรามีพรีเซนเตอร์มาสาธิตการนั่งให้ดูนะคะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาดูซิว่าหัวจะชนไหมนะคะ ชนไหมคะ ยังไม่ชนนะคะ ยังไม่ชนอ่าแล้วก็มาดูตรงเข่าถ้านั่งนั่งสบายไหมคะปวดเข่าเข่างอมากไหมคะเอาละค่ะอ่าลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า cab หรือตัว Space Cab ของเรา ตัว cab ไม่ได้ไม่ได้แคบเลยนะคะ กว้างแล้วก็นั่งสบายมากนะคะแทนแทนอันนี้คือชุดแต่งของเรานะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะฟรีฝาครอบดุมชุดน็อต แล้วก็ตัวเมมโมนะคะ แล้วก็แม็กเวลตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะจัดโปรอยู่ที่ดาว สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ เราจะมีลายแม็กให้เลือกด้วยกัน สี่ ลายนะคะ ก็จะเป็นเวลก็คือตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น C ซี อี สองแปด นะคะ แล้วก็จะมี ที อี สามเจ็ด แล้วก็ อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ชุดแต่งของเราที่แถมแม็กฟรีจัดทรงให้ด้วยนะคะ โปรนี้จัดอยู่ที่ดาว สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ สวยจบรับรถได้เลยค่ะ แล้วก็แม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ จะให้จัดทรงหน้าสองหลังสามหรือจะหน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ อันนี้ลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือโทรไม่ติด ติดต่อไม่ได้เข้ามาหาเราได้ที่ Isuzu สงวนไทยสระบุรี สาขาเฉลิมพระเกียรติของเรานะคะสำหรับวันนี้จุ๊ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหน เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ